สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นพวกนี้นะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นของ New Squishy นะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นหอยนะคะ ตัวนี้นะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เขียนผิดนะคะ ตัวนี้คือที่จริงเป็นแพ็กเกจของอย่างอื่นนะคะ แต่เราแบบเอาหอยมาใส่นะคะ ให้มันดูดีขึ้นนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุนจินะคะ เป็นของกูดี้กูดนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกวางนะคะ เป็นของกูดี้กูดเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นของอะไรนะคะ น่าจะเป็นของโนโนสกุชี่นะคะ แต่นี้เรามาใส่แพ็กเกจของกูดี้กูดให้นะคะ มีลายเส้นด้วยนะคะ นี้จะเป็นลายเส้นนะ เขียนว่าโนโนนะคะ เนื้อนี่นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทวัวนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคาเฟ่บันนี่นะคะ นี่นะคะเป็นของนีสกุชชี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นของซานชิแลนด์นะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ หรือเค้กก็ได้นะคะ นี่นะคะเป็นของจัมโบ้สกุชี่นะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นนางเงือกนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะคะก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะแพงขึ้นหน่อยนะคะ โหลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อเป็นโหลจะถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแยมโรลคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นเท้าแมวนะคะ มีแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี้เป็นบันเหลืองไม่มีหน้านะคะ เข้ามาชิ้นเดียวนะ แนะนำเลยนะคะ ปลาไทกินะคะ เต้าหู้นะคะ ครัวซองมินินะ นี่นะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ นี่จะเป็นสนุปปี้นะคะ ก็มินิมีแบบประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปนะคะ เหลือชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีประมาณนี้เลยนะ แฮมเบอร์เกอร์ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครัวซองนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นไอติมนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นครีมพับนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ห่วงยางคิตตี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น พีชนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห่วงยางคิตตี้นี่หายากแล้วนะคะ แนะนำเลยนะ แล้วก็มีเป็นผักกาดนะคะ สี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซูชิกุ้งนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซองสุ่มสกุชชี่นะคะนี่นะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบราคาซองละห้าสิบบาทนะคะ คือคุ้มมากๆนะคะ ไม่มีซองไหนที่ไม่คุ้มนะคะ นี่นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ มีสามเบอร์นะคะ เบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะคะ สามารถขอดูรูปได้นะคะ แล้วก็มีเป็นนี่นะคะ ราคาแบบซองใหญ่นะคะ ซองละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ คือแบบชิ้นใหญ่ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็คุ้มด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นซองสุ่มนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนี้นะคะ ก็จะมีเป็นลูกเจี๊ยบนะคะนี่นะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีแท็กด้วยนะ เป็นของกูดี้กูดนะคะ แล้วก็มีเป็นเบสดอนะคะ นี่นะคะ เก้าสิบห้าบาทนะคะ เบสดอนะ ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวานมิลลี่นะคะ นี่นะ เป็นปลาวานมิลลี่นะคะ เก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นพีชนะคะ เป็นของกูดี้กูดนะ เก้าสิบห้าบาทนะคะ นี่นะ มีแท็กด้วยนะคะ นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกนี้เลยนะคะ นี่นะ พีชนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่นะ มันเป็นวอฟเฟิลคิตตี้ด้วยนะคะ เต้าหู้นะคะ มีสองสีนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังเนยสดนะคะ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเป็นครัวซองนะคะ แล้วก็เป็นบันนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็จะมีเป็นไข่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา ยี่สิบบาทนะคะ มีหลายสีเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นโมนิโมนินะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ราคา สิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็แบบขุ่นนะคะ สองตัวนี้ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวละ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ส่วนพวกแบบเปลี่ยนสีนะคะ ราคา สิบเก้าบาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย